สวัสดีค่ะทั้งดรนะคะพี่ยุแล้วก็พี่หมิวนะคะค่ะพอดีว่าใจก็เพิ่งเป็นเด็กใหม่นะคะในเส้นทางนี้ค่ะแล้วจากการที่ได้ทานผลิตภัณฑ์ค่ะมันทำให้รู้สึกว่าชีวิตเราอ่ะมันมีคุณค่ามากขึ้นต้องบอกอย่างนั้นเลยนะคะค่ะตอนแรกคือเริ่มว้าวตั้งแต่สามวันแรกที่ทาน นะคะแล้วก็โทรไปหาพี่หมิวไปขอดูรายละขอดูบริษัทเลยนะคะเป็นคนติดต่อหาพี่หมิวไปดู ว่าอยากจะเห็นรายละเอียดเห็นข้อมูลทั้งหมดแล้วก็ไปในวันนั้นพอกลับมา มีความหวังในชีวิตนะคะที่เคยแชร์ไปแล้วว่าใจมีความหวังใหม่ในชีวิตเห็นทุกสิ่งทุกอย่าง มันเหมือนมีแต่ความเป็นไปได้อะค่ะ และหลังจากนั้นก็คือ เป็นเขาเรียกว่าเป็น ซื้อสินค้ามารับประทานนะคะก็ทานได้ก็ทานมาหลังจากนั้นทานมาค่ะแล้ววันนี้ ประมาณสัปดาห์กว่าๆค่ะสัปดาห์กว่าๆคือด้วยสุขภาพตัวเองเนี่ยอายุ51ปีแล้วนะคะก็จะมีความรู้สึกว่าคือจะแบบปวดเมื่อยที่ต้นคอค่ะคือใจคือเป็นเทรดเดอร์ด้วยนะคะ ค่ะแล้วก็จะมีความเครียด แล้วก็จะรู้สึกชาๆค่ะที่เส้นปลายเส้นประสาทแล้วเริ่มขึ้นสมองด้วยค่ะ เริ่มขึ้นสมองแล้วก็ตรงคือตรงเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ หน้าไฟใช่ค่ะด้วยความที่มีลูกอะนะคะหน้าไฟค่ะก็เริ่มมีปัญหาค่ะมีเขาเรียกว่ามีสัญญาณเตือนนะคะแล้วก็อาการ ของเข่าค่ะหัวเข่านี่ก็รู้สึกว่ามันส่งสัญญาณมาเหมือนกันค่ะเริ่มรู้สึกปวดเข่า แล้วก่อนหน้านี้ ก็มีคนแนะนำสารอาหารตัวอื่นแต่เป็นคนที่คิดเยอะเหมือนกันค่ะปกติไม่ใช่ทานง่ายๆเหมือนกันนะคะคิดเยอะแล้วก็ไม่ซื้อทานค่ะแล้วก็ พอมาเจอตัวนี้พอได้ทานเข้าไปทุกวันนี้คือชีวิตเปลี่ยนค่ะการใช้ชีวิตของเรารู้สึกว่ามันมีพลัง มันมีพลังมันมีคุณค่าแล้วก่อนหน้านี้ใจก็คือจะวิ่งออกกำลังกายตอนเช้ากับสามีนะคะจะวิ่งออกกำลังกายที่หน้าบ้านนี่เป็นคลองค่ะเป็นคลองแล้วก็จะวิ่งรอบคลองประมาณ5กิโลค่ะถ้ารอบคลองนี่ประมาณ5กิโลแต่เจจะวิ่งไม่ถึงนะคะเจจะวิ่งได้ประมาณกิโลกว่าๆ ค่ะเจก็หมดแรงค่ะเหนื่อยรู้สึกว่ามันเหนื่อยมากแต่เมื่อเช้ามันว้าวมากเลยค่ะนี่พูดแล้วขนลุกเลยค่ะ เมื่อเช้าว้าวมากเลยเจวิ่งประมาณ2กิโลครึ่งอ่ะแล้วมันไม่เหนื่อยเลยค่ะแล้วพอตอนสุดท้ายที่จะเข้าเส้นชัยที่คือมาเส้นชัยคือหน้าบ้านเนี่ยนะคะ แล้วสามีบอกว่า speed เลยน้อง speed เลยวิ่ง speed แบบแซงหน้าสามี แซงหน้ามาเลยค่ะและทุกวันนี้ค่ะที่บ้านก็ทานหมดเลยค่ะสามีก็ทานลูก2คนก็ทานค่ะแล้วทุกคนก็เริ่มมีการเปลี่ยนแปลงของร่างกายนะคะสามีก็เริ่มทานแล้วรู้สึกว่าร่างกายดีขึ้นแล้วก็เริ่มที่จะแนะนำเพื่อนๆของสามี <laughs> เพราะด้วยที่เพื่อนๆของสามีก็ด้วยวัยนะคะก็มีโรคต่างๆอะค่ะก็นึกถึงคนนู้นคนนี้ ตอนนี้คือแบบทำงานพื้นฐานแบบโทรเยอะมาก <laughs> โทรเยอะมากค่ะแล้วก็บัญชีรายชื่อขึ้นมาเต็มหัวหมดเลยค่ะว่าคนนู้นคนนี้ค่ะแล้ววันก็จะคุยอยู่กับ ทางพี่หมิวภาวนานะคะ upline ตลอดก็บอกว่าพี่ช่วงนี้น้องเด็กใหม่นะน้องอาจจะต้องหาข้อมูลอะไรเยอะนิดนึงรบกวนพี่นิดนึงบางทีก็เกรงใจเหมือนกันว่าพี่หมิวงานก็เยอะนะคะค่ะวันนี้ก็คือต้องขอขอบคุณบริษัทไลฟ์เวนเทจค่ะ ที่ทำให้ ได้เจอชีวิตใหม่ ต้องบอกอย่างนั้นเลยค่ะขอบคุณทุกๆท่านที่ให้โอกาสนะคะขอบคุณค่ะ